พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ไปค่ะ ไปทานกันเลย มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาบอกสูตรทำ อ่า กุ้งถังกันนะคะ ลำดับแรกนะคะ ตั้งกระทะเสร็จแล้วใส่เนยลงไปค่ะ เนยจืดนะคะ เนยต้องใช้เป็นเนยจืด เนยจืดเรียบร้อยแล้ว กระเทียมนะคะ หอม เจียวกระเทียมให้หอม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ เอ่อ ซอสพริกลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกเผาลงไปนะคะ วันนี้เราจะใช้พริกเผาเป็นของ น้ำพริกเผาแม่ประนอมนะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ เสร็จแล้วตามด้วย นมข้นเอ่อนมจืดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ บ้านเราจะใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ ซอสหอยค่ะ สูตรแบบตามอำเภอใจเลยนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ พอปรุงรสให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผงปาปริก้าลงไปค่ะ ผงปาปริก้าลงไป เสร็จแล้วตามด้วย ออริกาโน่นะคะ ลงไปค่ะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วใส่วัตถุดิบลงไปเลยนะคะวันนี้วัตถุดิบทุกอย่างเราจะใช้นึ่งเอานะคะ นึ่งกันเรียบร้อยแล้วค่ะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ มาแบบจุกๆกันเลยนะคะ หอยแมงภู่ก็นึ่งนะคะ ใส่โหระพาลงไปด้วยค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติตามที่เราถูกปากเลยนะคะ คนเข้ากัน แล้วก็พร้อมจัดจานนะคะ อ่ะพอ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะเทลงถาดเลยค่ะ โอ้โห แบบเข้มข้นเลยนะคะ เรียบร้อย โรยด้วยต้นหอมปิดท้ายเลยค่ะ กุ้งถังกุ้งทะเลถัง ไปค่ะพร้อมขึ้นโต๊ะค่ะ